สวัสดีค่ะ FC ทุกท่าน สวัสดี FC ของเย็นจิตพรทีวีทุกคนนะคะ แฟนคลับด้วยนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 18 นะคะ ก็เป็นที่ทราบกันแล้วเนาะว่าใครถูกบ้างนะคะ เลขที่ท่านเห็นอยู่นี่ก็คือเลขซองที่สาวดำให้มาเป็นเวลา 3 ปีนี้นะคะ ก็มีเข้ามีหลุดแต่จะเข้ามากกว่าหลุดนะคะ งวดนี้ก็เข้าไปที่ 17 ให้ 1 ล่างไปออกขึ้นบนนะคะ ให้ 9 บนไม่เข้านะคะ เลข 2 ตัวก็มีเลขล่างไปออกบนนะคะ <laughs> ค่ะ ก็มีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดาเนาะ ทีนี้เราก็มาตามต่อนะคะ สูตรสาวดำปังๆนะคะ ขอให้ไม่ถ้าออกเบิ้ลออกหามไม่ถูกล้านเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่ออกเบิ้ลไม่ออกหามถูกอย่างล้านเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะคะ ทีนี้เราก็มาดูสูตรสาวดำนะคะว่า เข้าสูตรไหนบ้างนะคะ เฉพาะสูตรของสาวดำนะคลิปนี้นะ เนี่ยค่ะ คลิปนี้ของสาวดำก็จะมีเข้า2ตัวบนล่างแต่3ตัวไม่เข้านะคะ ค่ะ ก็มีเข้ามีหลุดเนาะแต่ว่าของสาวดำนี่เข้ากี่อันนะ เข้ากี่อันนะคะนะเข้าใบหนึ่งแล้วนะคะ ค่ะ ทีนี้แล้วก็มาดูค่ะ สูตรดูสูตรของสาวดำนะคะ เข้ากี่ใบนะคะ เอ๊ะอันนึงหายไปไหนนะคะไม่เจอโอ้ยเป็นหวัดพี่น้องเอ้ยสาวนั่งเป็นหวัด เป็นหวัดเป็นหวัดอย่างแรงเลย เป็นหวัดเด้อพี่น้องเอ้ยก็มาดูสูตรสาวดำนะคะ อันนี้สูตร 5 ตัวค่ะ สูตร 5 ตัวก็เข้า 2 ตัวบนแล้วก็เข้า 3 ตัวบนเนี่ยนะคะ เข้า 714 นะคะ เลขทั้งหมดมี 10 หางแค่นั้นนะคะ เลข 3 ตัวนะคะ ซื้อยังไงก็ไม่ขาดทุนค่ะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ เข้าที่ 71 อันนี้ 714 ก็เข้าโต๊ดนะคะ เข้าโต๊ดแต่ว่าเราก็กลับ 6 ประตูได้นะคะเขียนไว้ชัดเจนสูตรที่ 1 นะคะก็ต้องกราบขอโทษแฟนคลับ FC ของสาวดำด้วยนะคะ มาเดินทั้งร้อนร้อนจัดแล้วก็หนาวหนาวแล้วก็ฝนเทลงมาเปียกฝน เปียก 2 วันติดกันเลยนะคะเลยเป็นไข้ แต่วันนี้อาการแย่เลยไปค่ะ คัดจมูกอันนั้นสูตร 5 ตัวก็เข้าไปที่ 3 ตัวบนแล้วก็ 2 ตัวบนนะคะ อันนี้ก็มาดูสูตรใหญ่ สูตรใหญ่ก็เข้านะคะ สูตร 7 ตัวค่ะ สำหรับสูตรที่สาวดำทำก็จะมีสูตรนี่นะคะก็จะมีสูตร7ตัว สูตร7ตัวนะคะสูตร7ตัวนะคะแล้ว ก็จะมีสูตร7ตัวสูตร5สูตร6ตัวสูตร5ตัวสูตร4ตัวงวดนี้เข้ากระจุยกระจายนะคะอันนี้เราคุยกันเฉพาะสูตรของสาวดำก่อนนะ โอ้ย กินอีหยังจะจีเศร้าหายใจบ่ออก จ้ะ นี่นะคะ ก็สูตรใหญ่ก็คือสูตรเลข7ตัวค่ะก็เข้า3ตัวนะคะ เข้า3ตัวนะคะ อันนั้นสูตร7ตัว เข้า3ตัว นะคะเธอคือสูตร7ตัวนี่ สาวดำก็ จะไม่ทำเป็นสูตร2ตัวนะคะนอกจาก4ตัวถ้าเลข4ตัว เลข4ตัวทำเป็นบนล่าง ได้นะคะ เลข5ตัวก็ทำเป็นบนล่างได้เลข6ตัวก็ทำเป็นบนล่างได้แต่ถ้าเลข7ตัวทำไม่ได้นะทำได้เข้าค่ะแต่มันเยอะไม่เอาจ้ะ สาทีนี้เรามาว่ากันสูตร3ก่อนนะคะ อันนั้นสูตร7ตัวค่ะ ทีนี้เราก็มาสูตร6ตัวค่ะ สูตร6ตัวก็เข้านะคะ16ก็16กุมภาพันธ์ค่ะ เข้าไปที่417เข้าตรงๆนะคะอันนี้นะคะมันก็ขึ้นอยู่กับสาวดำจับหลักร้อยนะคะ ถ้าจับหลักร้อยถูกมันก็เลย ถูกตรงนะคะถูกไปแล้วนะคะ อันนั้นทราบกันไปแล้วเนาะอันนี้เฉพาะสูตรสาวดำที่ทำนะคะที่สาวดำทำเข้าบนเข้าล่างนะคะ ค่ะเข้าบนเข้าล่างนะ สูตร7ตัวก็เข้าสูตร6ตัวก็เข้าสูตร5ตัวก็เข้าสูตร4ตัวก็เข้านะคะ สูตรของสาวดำนะคะ ทีนี้เราก็มาดูอีกสูตรนะคะสูตรนี้ก็เข้า3ตัวค่ะ เห็นนะคะมีหลักฐานชัดเจนนะคะท่านดูนะคะ ค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ค่ะ ดูเลยนะคะดูเลยจ้ะ นะคะ แล้วก็มันมีอยู่อีกค่ะ จ้ะ สาวดำก็ยิ่งกว่าเข้าโรงเรียนเลย <laughs> สมุดเยอะหนังสือเยอะค่ะ นะคะ เครื่องมือดินสอก็สาวดำก็จะซื้อมาเป็นโหลเลยค่ะสีแดงโหลหนึ่งน้ำเงินโหลหนึ่งอย่างนี้เลยค่ะ นะคะ ทีนี้เราก็มาทำสูตรกันเลยนะคะ เลขงวดนี้มีเอาอะไรมาเป็นเด่นนะคะ สาวดำจะจับไอ้นั่นเป็น ไอ้นั่นนะคะจะจับไอ้ จะเอาเลขกำลังวันนะคะ สาวดำก็จะมีเอาเลขกำลังวันค่ะที่มาทำนะคะ จับเลขกำลังวัน ไม่เคยพลาดนะคะจับเลขกำลังวันแต่ว่าถ้านอกจากเราจะมีเลขอยู่ในใจแล้วเอามาเพิ่ม นะคะเข้าทุกงวดค่ะ นะคะ อ่ะทีนี้มา เลขเด่นนะคะ เลขเด่นทีนี้เรามาจับเป็นเลขไอ้3ตัวจ้านะคะ เลขกำลังวันงวดนี้เลขออกวันไอ้นั่นนะวันนี้เลขออกวันพุธจ้ะ ว้ายปวดไป สร้างว่า284 4เอาเลขกำลังวันนะคะงวดนี้เลขออกวันพุธ วันพุธก็จะมี642นะคะ มี642ก็จะมี284นี่มันจะเป็น5นะคะ แล้วก็มาเริ่มทำกันเลยจ้ะ ง่ายๆนะคะ5 4นะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวสาวดำก็จะเอาเลขกำลังวันมาทำเป็น สูตร3ตัวค่ะ47 42 49นะคะ72 79 29นะคะ57 52 59 47 42 57 52 59 47 42 49 72 79 29 49ตามนี้นะคะ 72 79 29 79 29อ่ะทีนี้เราก็มาตั้งเพื่อที่จะคัดเอา ตั้งเพื่อที่จะคัดเอาเบิ้ลเอาหามออกนะคะ อ่ะทีนี้เราก็มา นี่เลยนะคะ แล้วก็มี เราเลขหลักนะคะ เลขหลักเราก็ตัดออกเลยนะคะตัดเบิ้ลตัดหามออกค่ะ เลข5ตัด5 4 5